ปาปริก้าอะไรเงี้ยแบบกินตลอดเลย
หนูชอบ
ขวาบ้านใหญ่
ขนมไดโนเสาร์
เกิดขวาบ้านใหญ่เออชอบเหมือนกันเลยผงชูรสมันเยอะมากอร่อยสุดๆ
LT
มันทำมาจากเนื้อไดโนเสาร์
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอาอันนี้ก็ตั้งท่าอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
มัน
ตัวอะไรอยู่บ้านใหญ่อ่ะพังประตูไม้อยู่อ่ะเห็นไหม
ไม่มีรูนไม่มีรูนไม่มีรูน
ไม่เห็นไม่เห็น
เออฆาตกรอยู่บ้านใหญ่นะ
หนูอยู่บ้านเล็กอ่ะ
อีกแล้วอู้ ตลอดเลยว่ะทำไมชอบปั่นไฟแตกวะ
เอา
เฮ้ยไม่ได้ปั่นไฟแตกเมื่อกี้เห็นมันอยู่บ้านใหญ่อยู่กลัวมันทำไม
กุญแจ เราเอากุญแจไว้หน้าหน้าต่างนะ
โอเค
ในหน้าต่าง
หน้าต่างไง
มาแล้วเดี๋ยว
ในหน้าต่าง
เฮ้ยมาแล้วมา
วินวอล์ก
บ้านเล็ก
แล้ว
มาเด
อยู่ที่อื่นเลย
มาเด
จะปั่น
ตัวอะไรอ่ะ
วินวอล์ก
บล็อก
วิวอล์ก
มันมีถีบเครื่องเร็วด้วยวะ
กระทืบเครื่อง
เฮ้ยพี่เดีย
โอ้ย
น้องพูอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ LT ตรงหน้าบ้านเล็ก
พี่เดียน
พี่ผีมาหาหนูแน่เลย
ตัว 1,000ว่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
พี่เดียนคิวโยเฟนได้ปะ
<coughs>
อยากเล่นด้วย
ไม่คิวหรอกไม่เล่นไม่เล่นคิวโยเฟน
โอ้
อยู่กับฉายเดียว
กดอยู่ซ้ายล่างนะครับหลังบ้านใหญ่
อยู่กับฉายเดียว อยู่ซ้ายบน
เป็นเมนอยู่บ้านใหญ่
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้ามันอยู่บ้านเล็กก็อยู่บ้านใหญ่เป็นสองอย่าง น่าจะ
อันนี้อยู่ไหนนะอ๋อ
อยู่กับฉายเดียวอยู่ซ้ายบน เร็วรีบปั่นเลยรีบปั่นเลยไม้จะหมดแล้ว
ปันยูครับปันยู
เร็วๆไม้จะหมดแล้ว
ปันยูปันยูปันยู
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ตรงแถวเครื่องเรามีไม้สองแผ่นอยู่ มีแม็กเทปด้วย
อยู่กับฉายเดียวเร็วๆเร็วๆไม้จะหมดแล้วจะลงล่างแล้วเนี่ยจะลงล่างแล้วเนี่ยจะลงล่างแล้วเนี่ยโดนเฝ้า
ปันยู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 
มีคนล่างมาคนล่างมา
แน่
ปันยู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 
ดักดักมากลับมากลับมากลับมา
เอาไปละทิ้งละทิ้งละ
อะไรอ่ะน้องภู
ทิ้งละ
เอ้ยมาไล่ไล่ ไล่ผม ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
ไปเล่นล่างไปเล่นล่างไปเล่นล่างโซนบนหมดแล้วไม้หมดแล้ว
บนบ้านใหญ่
ไม่ไล่ผมไม่ไล่ผม มันกลับไป LT อ่ะ
ชิบหายละเอ้ยแล้วจริงๆไม่ออกทางนี้มา
ไม่นะ พี่ หนูไม่รู้ว่ามันกลับมา
จริงๆไม่ออกขวามามีไม้
กับหนูไม่รู้
โอ้เพลงเก่ามากเลยจริงๆ
พี่
ก็หนูไม่รู้ว่าแฟนมีหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
พี่ถอนเสา
ถอนเสากับผีอะไรใกล้มาก พี่ช่วยไม่ได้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 เร็วๆพี่โดนทีนึง
เออปั่น 99 นะคนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูชิว
ผมช่วยผมช่วย
ลงช่วยเลยลงช่วยเลย
มาเลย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  กลับแล้ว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 
ๆมันทืบเครื่อง
พี่กลับมาล่อมันใหม่พี่กลับมา
มันเดินมันเดินกลับมามันเดินกลับมามันเดินไปมันเดินไปบ้านใหญ่มันตีระฆังมันเฟดแล้วมันเข้าไปบ้านใหญ่มันกำลังเดินขึ้นบันไดไปเข้าประตูไปละ
ขอบคุณมากค่ะคุณจิตดี
เอาอะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
มาฮิวกันก่อน
พี่เดียวไม่หิวหนูอ่ะ
มาฮิวกันก่อนก็มาก่อนสิ ไม่อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ถ้ามันมาเดี๋ยวพับไม้เลย
อะไรกันวะเนี่ย
อะไรอ๋อ
อ่ะอันนี้ก็ถามอีกว่าบอกให้อยู่ตรงไม้ถ้ามันมาให้พับไม้
ไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรวะ
พี่อ๋อไม่คิดว่าผี
ตกใจอะไรพวกกันพวกกันพวกกันเองพวกกันเองหน้าตาไม่เหมือนวินวอล์กเลยตกใจพวกกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนหูน้ำใจ
น้ำพุไปไหน
เดี๋ยวไม้หมดเลื่อนเหรอ
บอกไปเล่นข้างล่างไปเล่นข้างล่างไปเล่นข้างล่างไหมหมดแล้วข้างบนน่ะ
เฮ้ยมันกลับมามันหวง
ตายากไปก่อน
ไปปั่นบ้านใหญ่ไป
มันห่วงเครื่อง
ตายากไปแล้วตายากซ้ำซ้ำบ้านใหญ่หน่อย
เออกำลังไปซ้ำกำลังไปซ้ำ
รับทราบรับทราบ
รับส้วมรับส้วม รับดุดส้วมรับดุดส้วม มาแล้วมาแล้วมาบ้านใหญ่แล้วแค่โทเทมหน่อยก็ดีนะโนวันนะ
ไม่เจอโทเทมไม่เจอโทเทมครับ
เออเดี๋ยวเจอโนวัน
เดี๋ยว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 คานเดี๋ยวคานเดี๋ยวคาน ก็ส่องอีกรายนึง
โอ้ ไม่
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีกุญแจ
กุญแจ
นี่เป็นไง
โหใช้เดี่ยวจูตั้งนานไม่ล้มสักที
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม้หมู
ใช้เดี่ยวของจริงวะ แล้วใครไปช่วย
ช่วยได้อะอยู่ไม้หมู
หนูช่วยได้หนูช่วยหนูช่วยหนูช่วยเอง
ช่วยเลย
ใช้ไปแล้ว
ช่วยได้ช่วยเลย
อุ๊ย
โอ้ทืบไม้โคตรไวเลย
เออมันทึบไม้เข้ามา
ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
โอ้ ไปเล่นกระท่อมนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อือฮึ
ไม่วัวเล่นยัง
เล่นแล้วเล่นแล้ว
กลับมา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 
เอ้ยผีกลับมาพี่ผีกลับมา
ครับครับ กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
พี่มาเอาหนู
เออก็หนูไม่รู้
หนึ่งพัน
<laughs>
พี่หนูเจอทางตัน
หนูไปเล่นโซนล่างดิหนูไปเล่นโซนล่างดิ
เอาผีไม่ไล่
พี่มาพี่
ผีไม่ไล่ละอ๋อโอเค
เอา มันฟันอะไรของมันนะมันจะเดียว
มันฟันลมคมกริบไหมล่ะ
เอ้ยปั่นเครื่องนี้ได้นะ
เดี๋ยว
<laughs>
เข้าเครื่องว่ะ
นี่ไงเราเครื่องนี้ก็ได้ปะ
เดี๋ยวมันมาเดียว
ก็แล้วแต่ให้มันมา
ผมเดี๋ยวก็ไปซ้ำเครื่องเก่า
ก็ไปซ้ำดิก็ไปเนียนซ้ำไว้เนียนซ้ำไว้
เนียนอะไรมันมาเนี่ย ไอหมูเล่นไปยังเนี่ย
เล่นไปแล้ว ปั่นจะไม้หมูด้วย
<laughs> เรียบร้อย เฮ้ยบล็อกเร็ว อ๋อ
ชิปมาแล้ว
เฮ้ยหนูทำอะไรลงไปวะ
หนูไม่ได้ทำไรหนูปั่นไฟเลย ประตูอยู่ซ้ายบนว่ะ
เมื่อกี้
บล็อกหน่อยกำลังไปบ้านต้นไม้หมู
มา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 
น้องภู น้องภู
บล็อกเลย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 เอ้าก็บอกให้บล็อก
ไปจะบังเนี่ยเอา
พี่
ไงผิดตรงไหนก็บอกให้บล็อกไงก็บอก
น้องภูไม่บอก
บอกแล้ว
ให้บล็อกก็บล็อกไงเออ
จะไปบล็อก
ก็บอกบล็อกก็บล็อกไงผิดตรงไหนอ่ะ
ระวังระวังอย่าเจ็บฟรี ตายแล้วนั่นน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ที่ไหนอะ
พี่ปั่นไฟพี่ปั่นไฟอยู่สายบน
พี่อยู่ที่เดิม
มานี่ไหม
ตรง ข้างบ้านประตูอะบนซ้ายบนประตูอะ
น้องภู มันทึบเครื่องมันทึบเครื่อง
พี่อยู่สายบน
เอ้ยมันเจอ
ให้พี่ช่วยพี่
พี่
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
ไปแล้วไปบ้านเล็กแล้วกำลังมาบ้านเล็ก
พี่ช่วยพี่ช่วยเครื่องพี่99
พี่กลับพี่กลับพี่กลับ
มันกลับมามันกลับมา
พี่กลับ
เฮ้ยเอาจริงนะน่ะ
เอา ก็บอกว่าพี่ช่วยทิ้งเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
แล้วไม่เป็นไร นี่ไงก็ช่วยอะไรนี่
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละน้องภู
<laughs>
ไปฉีกไว้ฉีกไว้เครื่อง99ไปแล้ว
ผมแค่แบบว่าอยากโดนแขวนมาไงกินไม่โดนเลย
แม่ก็ไม่ต้องเซียนอยากขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเฝ้า <laughs> เคยรู้ว่าได้เล่นเฟสเดียวมันเป็นยังไง
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยมันเห็นว่ะหาเอ้ย มาดิ ฟังเลยเออ
จะได้ออกไหมล่ะไปห้าวเล่นอย่างนั้น
มันไม่ได้ออกละ
ได้ออกได้ออกหนูมีกุญแจ
เดี๋ยว
ลงมาไปแม่หมูเสียเดียวช่วยได้เสียเดียว
ไปไหมหมูนี่นะ
โอ้ หนีไปหนีไป เอ้ย
บอกล้มได้ล้มเลยล้มเลยล้มให้เขาอุ้มไปเลย
เขาไล่หนู
โนวันปะวะ
เฮ้ยหลุมอยู่บ้านเล็กอ๋อเอาแจมาดีกว่า
ใช่ เฮ้ยเขาไล่หนู
ไม่เป็นไรหนูล้มได้
มีโนวันเล็กว่ะ
เขาดักหน้าหนูโอเค
โอเค
มีโนวันด้วยสวย
โนวันกับผีเลยไม่มี
<laughs>
ไปเปิดประตูเอ้า มาเปิดเองก็ได้
พี่เราหนูเข้าใต้ดินอ๋อไม่ใช่
ประตูอยู่สายบนประตูอยู่สายบน
เดี๋ยวเปิดไม่มีแต้มปั่นใช้เดียว
แล้วบอกให้มาเปิดประตูแล้วก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งมาโอ้กระบวนการการคิดคุณเนี่ย
ผีไปแล้วนะผีไปแล้วนะผีไปแล้วไปไหนไม่รู้มองไม่เห็น
น้องภูจะล้มมันเนี่ย ไปประตูปะวะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวผมดูลาดราวให้
บ้านเล็กมีอันนะ
เออแล้วพี่จะช่วยจริงๆได้ไหมถามจริง
หนูไม่รู้ว่าผีอยู่ไหนอ่ะ
ก็นั่นไง พี่
พี่หนูมีกุญแจแดงอยู่หน้าต่าง
แล้วทำไมหนูไม่เอามาถือไว้
อยู่ในหน้าต่าง
เดี๋ยววิ่งไปเลยมะ
พี่เดี๋ยวเอากุญแจก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่ได้บอลโล
หนูไม่แทงหลัง
แต่กุญแจ
กุญแจอยู่ในหน้าต่างพี่หน้าต่างในบ้านมัน
ขอบคุณ
ไม่เอาหนูมันไม่เอาหนู
แมวหนูก็ผีแล้ว ฉีกไปหนูวนออกจากกระท่อมไปดี
พี่หนูไม่รู้
เดี๋ยวไปเอากุญแจเดียว
นั่น
พี่หนูล้มอยู่ในไม้
กุญแจกุญแจ
หนูล้มอยู่ในไม้กุญแจอยู่หน้า
บล็อกให้บล็อกให้ อืม
ไม่เห็น
กุญแจอยู่ในหน้าต่างอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
กุญแจก่อน
กุญแจอยู่เออ
ตายกูตาย
ตาย
หนูไม่แทงหลัง
เอาพี่เดียวอ่ะ
เออ
เอ้ยพี่เดียว
คันเอา แล้วไม่คันออกมาจะได้โอ้โหจะได้ออกท่อตายแล้ว
เดี๋ยวมันมานี่เดี๋ยว
พี่เดียว พี่ พี่หนู
เดี๋ยวคานมาได้ไหมน่ะ
คานไปละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิด
แทงหลังจะหมดแล้วอ่ะไอ้อ่ะ
ประตูต้องเปิดประตูไม่งั้นจะจริงใจ
ควรทำ ควรทำไงดีวะเนี่ย
ดึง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 
อุ้มใช่ไหมโอ้ อุ้มดึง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 
ดึงแล้วฉีกไปดึงแล้วฉีกไป
พี่ ผมไม่เต็ม
ดึงไม่ครบ
ผมไม่เต็ม
เอาจริงไม่โอ้ตายแล้ว
ยังไม่ครบ
เอาไอ้นี่ฆ่ากูอีก
หนูไม่เต็ม
อันนี้ฆ่ากูอีก ไปคบกันก่อนนี่เฟสแรกไปคบกัน
ฆ่าแล้วฆ่า
หนูครบแล้ว
ก่อนไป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 คบกัน
ครบแล้ว
ตายแล้ว
ครบเต็มแล้ว
เอาผม
สองคน
รอไปไกลรอไปไกล
ไปไกลมากไปไกลมาก
ไม่ต้องสนใจหนูก็ได้หนูโอ้ยโอเค
ไปไกลมากผมลงแล้ว อยู่ไหมหมู
ไม่คิวตัวก่อนนี่ไปไหนอะ
หิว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  หิวกันก่อนไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
เอ้ยมาแล้ว หนูมา
อุ้มโอ้แม่ง
จอนนี่เฟสสองไม่ใช่หรอ
ได้อยู่ได้อยู่
เซฟจริงๆก่อน
เรือมันไปแล้วนะ มันมุ่งหน้าไปแบบอย่างไว
เออมันเข้าเฟส
ไปก่อนแล้วเด้อ
พี่
ไปพี่บ้องให้ ชิบหายละไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ไปเลยไม่เป็นไร
มันอุ้มแน่
หนูไม่เป็นไร มันไม่อุ้ม
เดี๋ยวล่อให้หน่อยทีเดียว
มันไปหาคนปวดท้องอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ปวดท้องทุกคนเลย
หยุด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  ไม่ได้วะ
พี่หนูคานไปรอหน้าท่อทุกคน
ไม่ได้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 หยุดหยุดหยุด
กุญแจอยู่นี่
ผมไม่แทงผมไม่แทง
ไป ก็บอกว่าไปออกท่อ
เอาผม
กุญแจอยู่ที่เรา
บอกว่าไม่ต้องออกท่อบอกว่าไปออกประตูมันก็ได้อย่าฝืนออกท่อกันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ ไปกูว่า เออไป จริงๆล้มอีกเชื่อกูไหม
มาเอาหนูอีก มาเอาหนู
ไปไปไป
ไปคุบกันก่อนมาคุบกันก่อน
ประตูแล้วประตูแล้ว
พี่ มาเอาหนูอีกแล้ว
มาฮิวกันก่อนไปไหนอะ ไปไหน
มาแล้วมาแล้ว
จะออกแต่ท่อกันงงจริงๆเลยประตูก็เปิดไว้
เฮ้ยเอาให้
ไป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 
ถ้าไม่แบ่งคนเอาประตูอะ
กูเลย
เพื่อนเอง
ตามมาแล้วตามมาแล้ว เอ้ยกลับมากลับมากลับมา
ผมไปแล้ว ทำไปแล้ว ตกแตก จะไปเลยไปเลยตา
ไปบล็อกหน่อยโอ้
แล้ว
ไม่ใครเป็นไรวะน่ะแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย เอ้า ตายหมดเชื่อไหม <laughs> เออ ไปฮิวกันก่อนได้ไหมสองคนน่ะถ้าจะช่วยอ่ะทันนะ อีกคนนึงอยู่กับท่อมอีกคนนึงอยู่บ้านใหญ่ ไปละไปละไปละ น่าจะบาร์บีคิวนะ ชิบหายแล้วตายหมด มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ไปออกท่อไปออกท่อเดี๋ยวเปิดประตูเองมีแทงหลังไปออกท่อเลยไปเลย เพราะแทงหลังผมไม่หายอยู่แล้ว โมลิแน่เลยว่ะ เอาจะอุ้มให้แทงทำไมเนาะก็รู้ว่ามีแทงหลัง จำใส่สมองนะ
เล่นหาประตูระวัง เอาไป3 perk เอง
ก็จะวนกันออกท่อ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 กุญแจอยู่กุญแจอยู่หน้าต่างหน้าต่าง
ต้องติดตามเทนมันนะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เนี่ยเขาเรียกว่าแตกว่าออกท่อแท้